น้องฑีฆายุช่วยแม่ทำน้ำพริกปลาร้า แถมหิ้วขายที่โรงเรียนหาเงิน คนแห่ช่วยแอนนี่ หลังปล่อยโฮกลางรายการกับชีวิตที่ต้องเจอกับมรสุมที่ถาโถมมาโดยไม่หยุด แอนนี่ บรู๊ค คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ต้องเลี้ยงน้องฑีฆายุลูกชายเพียงลำพัง ยังต้องเลี้ยงแม่ที่ล้มป่วยหนักเดินไม่ได้ ขณะที่เงินเก็บก็ใกล้จะหมด ชีวิตไม่ขอยืมเงินหรือรับบริจาคจากใคร ขอทำงานแลกเงิน ตอนนี้พยายามขายของออนไลน์ทุกอย่าง ทั้งพริกกรอบ หมูฝอย น้ำพริกปลาร้า เป็นต้น แถมน้องฑีฆายุลูกชายก็เป็นเด็กดีและน่ารัก นอกจากคอยปลอบแม่เวลาทุกข์ร้องไห้แล้ว ยังหิ้วของไปช่วยแม่ขายที่โรงเรียนอีกด้วย สาวแอนนี่ก็ได้โพสต์คลิปลูกชายช่วยแม่อย่างตั้งอกตั้งใจในการหั่นหอม พร้อมแคปชั่นว่า น้ำพริกปลาร้าแม่แอนอร่อย เพราะอย่างนี้นี่เอง โดยได้มีคนเข้ามาแห่ชมน้องฑีฆายุ และได้ชื่นชมว่า น่ารักและเก่งมากๆ ช่วยแม่ทำมาหากิน พร้อมทั้งเอาใจช่วย อีกทั้งมีหลายคนที่เข้ามาสอบถามทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด จะซื้อน้ำพริกปลาร้าอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ